โรงเรียนบ้านดอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงราย เขต หนึ่ง ได้จัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสอย่างทั่วถึง และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาผู้เรียน สู่โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านดอน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง มีการจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล สอง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไว้งาม น้ำใจดี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งหมด จำนวน สองร้อยสิบแปด คน มีจำนวนผู้บริหาร ครูและบุคลากร จำนวน สิบแปด คน โรงเรียนบ้านดอนมีความพร้อมด้านหลักสูตรสถานศึกษาที่ได้รับการปรับปรุงเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนำไปพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ได้แก่กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมไว้งามน้ำใจดี อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรอีกมากมายเช่น กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมกีฬาขยายโอกาส และกีฬากลุ่มเป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนบ้านดอนยังมีความพร้อมด้านห้องเรียนและสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ โรงเรียนมีห้องเรียนที่สะอาดปลอดภัย มีอาคารอเนกประสงค์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด อาคารเรียนผดุงวิทยา อาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา อาคารเรียนประถมศึกษาตอนต้น และอาคารเรียนปฐมวัย สนามกีฬา และบรรยากาศภายในโรงเรียนที่ร่มรื่น สวยงามเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เป็นผู้ที่เรียนที่ดี มีความสุข ผลงานดีเด่นของโรงเรียนบ้านดอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับสถานศึกษาดังต่อไปนี้ หนึ่ง การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ Online ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนอยู่ในระดับ เอ เอ Excellence สอง สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารงานจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ สาม โรงเรียนต้นแบบพัฒนาคุณภาพการต่อยอด การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ในด้านอาคารสถานที่ห้องเรียนและภูมิทัศน์ โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูในโรงเรียน โดยได้ทำการจัดบรรยากาศในห้องเรียนและเตรียมสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกห้องเรียน พร้อมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน การดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี การส่งเสริมความสามารถนักเรียนในการการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการร่วมงานกับชุมชนในโอกาสต่างๆ ความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแนวทางการดำเนินการของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการจัดตารางเรียน ตารางสอน ตารางกิจกรรมที่ชัดเจนให้กับนักเรียนทุกห้องเรียน มีการส่งเสริมการสอนที่หลากหลายเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นทักษะการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นในทุกระดับชั้น ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมมีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ ในการจัดการเรียนการสอน และนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียน โรงเรียนมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีความสุขต่อไป
ครับ สวัสดีครับ ผมสุกรีเทพชาตินะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอน ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา เรามุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้ตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับ ที่เรามุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความสุขบนพื้นฐานของความเป็นไทยนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือต้องมีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือการเดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาผู้เรียนเป็นหลักนะครับ